สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้พาทุกคนเดินทางอีกแล้วครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับ อยู่แถวๆก่อนจะถึงทางต่างระดับที่จะไปบ้านแพ้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ นะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ วันนี้มีโอกาสได้พาทุกคนมาดูบรรยากาศการเดินทางของ Khuninn_family นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกคนทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปนะครับ รับลูกค้าที่อำเภอหัวหินจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาดูบรรยากาศการเดินทาง การขับรถยามเช้า วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับ ยี่สิบสี่ องศา ยามเช้า แปดโมงกับ สิบห้า นาทีนะครับ ของวันจันทร์วันที่หนึ่งนะครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม แป๊บๆนะครับ ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ เข้าสู่วันแรกของเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เวลาวันเวลาค่อนข้างที่จะรวดเร็ว ค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับผม แป๊บๆก็จะสิ้นปีอีกแล้วครับทุกคน ยังไม่ได้ตั้งตัว ยังไม่ได้เตรียมพร้อม ยังไม่ทำอะไรเลย จะสิ้นปีอีกแล้ว เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนะครับตรงนี้เป็นจุดสิ้นสุดของทางด่วนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ยามเช้า อากาศดีดีครับผมทุกคน ตรงไปสมุทรสงครามตลาดอัมพวานะครับ ดอนหอยหลอดนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ สามารถมุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดนครปฐมนะครับ สองเลนซ้าย ขึ้นสะพานยกระดับเลี้ยวขวานะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ทางตรงนี้ทำเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เปิดใช้บริการเรียบร้อยนะฮะ เมื่อก่อนรถติดมากครับ ช่วงที่กำลังก่อสร้างนะครับผม แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือสะดวกสบายนะครับ การจราจรณขณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ ระหว่างทางนะครับก็จะเห็นเนี่ยประมาณนี้เลยครับรถทหารน่าจะขน เสบียงขน สิ่งของอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือ แถวจังหวัดสงขลาแถวอำเภอหาดใหญ่นะครับก็ เห็นข่าวเห็นภาพน้ำท่วมแล้วก็อดหดหูใจไม่ได้นะครับ น้ำท่วมปีนี้ไปทั่วทุกแห่งหนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะครับ ก็ขอเอาใจช่วย ทุกๆคนนะครับให้ พ้นจากวิกฤต มหาอุทกภัยในครั้งนี้ให้ได้นะครับ ด้านซ้ายมือของเรานะครับจะเป็นวัดเกตุมวดีนะครับ สวยงามมากครับผม ด้านหน้าวัดเกตุมวดีนะครับก็จะ มีโครงการนะครับกำลังจะสร้าง พระพระนอนองค์ใหญ่นะครับ แต่ว่าณขณะนี้ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับก็สามารถ เห็นเค้าโครงรูปร่างเป็น พระนอนนะครับพระพุทธไสยาสน์องค์นอนองค์ใหญ่มากนะครับในโซนย่านนี้นะครับณจุดนี้ก็อยู่กำลังก่อสร้างนะครับ น่าจะ อนาคตอันใกล้นี้นะครับคงจะเสร็จสมบูรณ์คงจะได้เห็นความสวยงามนะครับ นี่นะครับผม วัดเกตุมวดีนะครับ อีกยี่สิบเอ็ดกิโล จะถึงจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ หรือว่าแม่กลองนะครับผม นี่ครับ ณ จุดจุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนาเกลือนะครับ โซน จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็จะมีอาชีพในการทำนาเกลือนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนาเกลือนะครับ จังหวัด จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม ทั้งซ้ายทั้งขวามือนะครับ ก็จะมี ประชาชนที่ทำอาชีพในการทำเกลือเยอะมากครับทุกคนแถวนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ Khuninn ต้องขอบคุณนะครับที่ สละเวลารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Khuninn ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดี